ฮอสซอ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  ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมถึงมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผมมาอยู่ map อะไร ผมมาอยู่กับ map map อะไรวะ
Knock peace.
นกพิษอืม ใช่ไหมวะ เฮ้ย เดี๋ยว
นกพีซ
เออ เราอยู่ในกัน เราอยู่ใน map นกพีชเป็น map ที่แบบ มาใหม่ทุกคน เป็น map มาใหม่ไฟแรง แซงทางโค้งแบบแบบแบบหักโค้งปุ๊บแบบเข้าเสาเลยอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นก็เข้าลงใช่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เราอยู่ในนกพีนะทุกคน เป็น map ที่เป็น map เปิดใหม่เลยนะ map นี้ก็เวลตันอยู่ที่ห้าร้อยนะทุกคน ใช่เวลตันอยู่ที่ห้าร้อย ถือว่าเป็น map ที่ดีอยู่นะ เพราะว่า map นี้ฟาร์มเวลโคตรง่ายเลย ผมบอกตรง ผมใช้เวลาเราเกือบเกือบสามสิบนาทีอ่ะเนี่ย เวลร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ คือเกือบเกือบสี่สิบอ่ะเออ คือเกือบเกือบสี่สิบอ่ะ คือ map นี้ฟาร์มไวมาก ใช่ไวจริง แล้วคือผมไม่ได้ใช้เอ่อพลังของผลไม้ปีศาจนะ ผมใช้ หมัดอืมแล้วผมก็ได้ดาบคาตานะโง่ๆมา แต่ไม่เอาทุกคน อืม เราจะใช้หมัดในการแบบฮัสซาฮัสซาคนใครพิมพ์อะไรวะเนี่ย ภาษาอังกฤษโอ้โหยอะไรวะน่ะ อะไรมันลอยอยู่นั่นน่ะ เอ้ย ทุกคนผมขออนุญาตไปฟาร์มต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ผมแบบ ผมจะพยายามฟาร์มให้ตัวเองเวลตันแล้วกันเพราะว่าถ้าผมเวลตันปุ๊บผมจะทำการมารีวิวแบบนี้แล้วกันเนาะเออ ใช่เพราะว่าถ้าเวลตันแล้วเผื่อผมอาจจะมีผลผลแบบบินได้ไงเออก็เลยจะได้แบบ แบบจะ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 ได้เวลาบินจะได้แบบหาง่ายทุกคน เจอกันทุกคนเจอกัน โอ้โหเร็วสี่ร้อย นี่มาผิดทางเหรอ เอาจริงดิ เร็วสี่ร้อยเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือสี่ร้อยยันห้าร้อยใช่ไหม ใช่ใช่ เจอกันทุกคนเจอกันเจอกัน